สวัสดีค่ะ มีแม่ๆ หลาย ๆ ท่านสงสัยนะคะว่า Welldon รุ่น Smartturn และรุ่น Cocoonlove มีความแตกต่างอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่ามองผิวเผินแล้วมีลักษณะคล้าย ๆ กันนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาอธิบายความแตกต่างให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ หมุนได้ 360 องศาเช่นกันค่ะ และติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX เช่นกันนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างแรกนั่นก็คือมาตรฐานค่ะ รุ่น Smartturn ได้รับมาตรฐาน R129 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดในโลกนะคะ มีการทดสอบการชนทั้งด้านหน้าและด้านข้างค่ะ ส่วนรุ่น Cocoonlove นะคะ ผ่านมาตรฐาน ECE R44/04 ค่ะ ผ่านมาตรฐานทดสอบการกันชนด้านหน้าเท่านั้นค่ะ รุ่น Smartturn ใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดถึง 7 ปี รุ่น Cocoonlove ใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดถึง 4 ปีค่ะ ตัว support ศีรษะนะคะสำหรับรุ่น Smartturn มี support บริเวณศีรษะ 3 ชั้นค่ะ รุ่น Cocoonlove มี support บริเวณศีรษะ 4 ชั้นค่ะ ในเรื่องของวัสดุนะคะ รุ่น Smartturn วัสดุเนี่ยด้านในจะเป็น EPS บวก Memory Foam จะมีความนุ่ม มีความแน่นดูดซับแรงกระแทกด้านข้างได้อย่างดีมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนรุ่น Cocoonlove นะคะ วัสดุจะเป็น PE บวก Memory Foam ค่ะ ซึ่งจะมีความนุ่มและมีความแน่นน้อยกว่าค่ะสำหรับรุ่น Smartturn มีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ มีระบบความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และมีนวัตกรรมผ้าแอนตี้ไวรัสสำหรับคลิปนี้ก็ไขข้อสงสัยของคุณแม่ได้แล้วนะคะ ในเรื่องของราคาแน่นอนว่า มาตรฐานที่แตกต่างกัน วัสดุที่แตกต่างกัน ราคาก็ย่อมแตกต่างกันค่ะ แนะนำว่าแล้วแต่ความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะได้ Welldon รุ่นไหนนะคะสำหรับใครที่สนใจ Welldon รุ่นไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ
Welldone.